สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าจะมีพายุ จนป่านเนี้ยยังไม่เห็นมีเลย ลองจะพาออกไปดูนะคะ หมา หมาร้องตาม เห็นไหมคะ ไม่มี น่ะ อาจจะเป็น freezing rain ก็ได้ คือมันเป็นฝนน้ำแข็งนะคะ อาจจะเป็น freezing rain ยังได้ยินเสียงหมา เมื่อเช้านี้ก็พาเดินออกไปแล้ว ขี้เกียจเอาออกมาอีก เพราะมาทำคลิปฝากท่านผู้ชมแป๊บเดียว จะให้ดูเมื่อวานเนี่ย นั่งปั้น snowman อยู่ตรงเนี้ย กับหมาน้อย <laughs> หิมะปีนี้ไม่เยอะเพราะไม่มีพาพายุดู snowman ปั้นไว้สี่สี่ตัว ตรงนั้นสอง คงเป็น freezing rain ค่ะ เพราะไม่ไม่ไม่ใช่ snow ถ้า snow ป่านนี้เขาโรยเกลือที่ถนนละเนี่ยตัวที่สี่ นั่นตัวที่สาม โอ้ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ละลายไปแล้วค่ะ ละลายไปแล้ว ไม่ใช่ อันนี้เป็นฐาน ฐานวางขาโทรศัพท์ นู่นตัวที่สี่อยู่ตรงนู้นค่ะ ยังไม่ละลาย นี่ นั่นตัวที่ที่หนึ่งกับตัวที่สอง อุ้ยเผ็ด <laughs> เมื่อกี้ทำผัดหมี่เผ็ดเผ็ด ว่าจะลงคลิป เออ เป็น freezing rain จริง ๆ ค่ะ อ๋อ มันเป็นฝนน้ำแข็ง มันเป็น freezing rain จริง ๆ นะคะ คือมันตกหนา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 เนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็ง จับอยู่ที่กระจกรถ นั่นเป็นภูเขา เป็น freezing rain จริง ๆ เขากลัวมากฮะ คน คนในเมืองหนาวเนี่ยกลัว freezing rain มาก ๆ เลย ที่ทำงานเขาจะให้กลับบ้านเลยนะคะ เพราะ เพราะมันอันตราย อย่างลูกสาวค่ะ เขาให้ลูกสาวกลับก่อนเวลาเลย จริงแล้ววันนี้พวกเราต้องกลับนิวยอร์กซิตี้ ประมาณห้าโมงครึ่ง แต่รถบัสเขาส่งอีเมลมา cancel เขาบอกมีมีมีพายุ คือเป็น freezing rain นะคะ ใช่จริง ๆ ด้วย เห็นไหมทำพื้นถนนเขาไม่มีโรยเกลือ แต่จริงๆ freezing rain เนี่ย ถ้าหากเกาะตามพื้นถนนนะคะ มันทำให้ถนนเป็นน้ำแข็ง แต่เขาไม่โรยเลย เขาไม่โรยเกลือเลยฮะ เริ่มเย็นละ เริ่มเย็นแล้วค่ะ เออ freezing rain จริงๆด้วย พอแหงนหน้าขึ้นไปเนี่ย มันมันจะมันจะเจ็บเจ็บ มันหล่นลงมาโดนหน้าแล้วมันเจ็บค่ะ <laughs> หมาร้องตามค่ะ นั่นน่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ